สวัสดีครับ ท่านกำลังรับชมรายการ Jazz มวยวัด สวัสดีครับ ในวันนี้ก็มาเจอกันนะครับ วันนี้ กีตาร์แดงเสื้อแดงด้วยนะฮะ วันนี้ก็ยังอยู่ในเดือนมกราคมนะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็เป็นช่วงที่หลายๆคนก็กักตัวเองอยู่ที่บ้านนะฮะ หรือบางคนก็ไม่อยากถูกกักหรอก แต่ว่าไม่มีงานอะไรให้ทำก็เลยต้องอยู่ที่บ้าน โดยเฉพาะนักดนตรี นะฮะ นักดนตรีนี่เป็นอะไรที่ต้องต้องอยู่บ้านนะฮะ เพราะว่า งดการ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร มีผู้คนพลุกพล่านเยอะๆ งดการชุมนุม เกินเท่านั้นเท่านี้คนนะครับ ก็เป็นธรรมดา เราอยู่ในช่วงของโควิดนะครับ ก็ พูดเอาไว้เป็น เป็นที่ระลึกหน่อยละกัน เผื่อวันหนึ่งผ่านไป ห้า ปี สิบ ปีข้างหน้านะฮะ ก็กลับมาดูวิดีโอนี้ใหม่ก็จะได้รู้ว่า อ๋อ คลิปนี้เขาทำตอน โควิดกำลังระบาด เป็นรอบที่สองในประเทศนะครับ ประเทศไทยนะครับ ประเทศไทยต้องบอกประเทศด้วย นะฮะ โอเค วันนี้เรามาคุยเรื่อง jazz มวยวัดกันต่อนะครับ ท่านใดที่มีคำถามนะครับ ก็พิมพ์เข้ามาฝากไว้ในใต้คลิปได้เลยนะครับ หรือว่าอยากจะ inbox มาคุยก็ได้นะฮะ คุยได้ที่ ต้นปาร์เกอร์นะครับ ต้นภาษาไทยนะฮะ แล้วก็เว้นวรรคปาร์เกอร์ภาษาไทยทั้งหมดเลยนะครับ Facebook นะครับ แล้วก็ฝากทุกท่านนะฮะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ ให้ด้วยละกัน กด Subscribe ด้วยก็แล้วกันนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ผู้ติดตามยังไม่มาก แต่ว่าก็ไม่ย่อท้อนะฮะ ก็ทำต่อไปเรื่อยๆ เพราะว่ามีคนคอยดูอยู่ตลอด ก็ยินดีดีใจนะครับ กับคนที่คอยคอยมา ชม คอยมาดู แล้วก็มากดให้กำลังใจ วันนี้ พูดถึงเรื่องของ skill หน่อยนะครับ skill เอ๊ะ skill คืออะไรนะครับ เด็กทุกวันนี้ก็คงจะรู้อยู่แล้วนะฮะ skill นะฮะ เพราะว่าเล่นเกม ก็ต้อง skill นะฮะ ก็ต้องมี skill skill ก็คือความเชี่ยวชาญความชำนาญนะฮะ ผมไปย้อนๆดูแล้วรู้สึกว่า ผมจะทำคลิปเกี่ยวกับทฤษฎีซะส่วนมาก ก็เลยมองข้าม skill ไป ก็ไม่ได้มองข้ามนะฮะ แต่ว่าด้วย หลายๆอย่างเอื้ออำนวยให้ทำเกี่ยวกับทฤษฎีมากกว่านะฮะ วันนี้ก็เลยอ่ะโอเค เป็นนิมิตหมายที่ดี มาทำเรื่องเกี่ยวกับ skill หน่อยละกันนะ เพราะว่า หลายๆคน สนใจเรื่องการเล่นคอร์ดนะครับ จริงๆดีมากนะฮะสำหรับ คนที่สนใจในการเล่นคอร์ดนะครับ เพราะว่าการเล่นดนตรีไม่ใช่ เพียงแค่จะโซโล่อย่างเดียวนะครับ ต่อให้เราเล่นเพลงเป็นเพลง jazz บรรเลงก็ช่าง ถ้าเราไม่ใช่ซูเปอร์สตาร์นะครับ ถ้าเราเป็นนักดนตรี jazz ทั่วไปในวงก็แน่นอนจะจะประกอบไปด้วยกลองเบสเปียโนแซกโซโฟนอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็มีกีตาร์เป็นเรา เพราะฉะนั้นเวลาโซโล่แน่นอนว่าเราไม่ได้โซโล่ทั้งเพลง เราจะต้องคอยตีคอร์ดให้ให้เพื่อนโซโล่ด้วย เช่นตีคอร์ดให้เปียโนเขาโซโล่เล่นคอร์ดให้ให้แซกเขาโซโล่ เพราะฉะนั้นต่อให้เป็นเพลงบรรเลงไม่มีเสียงร้องก็ช่าง แน่นอนว่าการเล่นคอร์ดก็น่าจะเป็นมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในเพลงนะครับ ยิ่งถ้าเป็นเพลงร้องแล้วด้วยโซโล่จะเหลือเพียงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นการเล่นคอร์ดสำคัญมาก เพราะว่าเราเล่นคอร์ดกันซะเป็นส่วนใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นเพลงบรรเลง หรือเป็นเพลงที่มีเสียงร้อง นอกจากเราจะเป็นซูเปอร์สตาร์ที่ที่จะโซโล่เป็นหลักแบบว่าเช่นมือกีตาร์ที่ดังๆ เป็นมือ jazz อะไรต่างๆที่เขาจะโซโล่โดยที่เขาไม่เอาเครื่องอื่นมาเล่นด้วยเลยเขาโซโล่คนเดียว แต่อย่างน้อยเขาก็เล่นคอร์ดด้วยอยู่ดีอะนะฮะแต่ว่าเขาอาจจะเล่นคอร์ดน้อยหน่อย แต่นี่เรามองแบบทั่วๆไปนะเพราะฉะนั้นการเล่นคอร์ดเป็นอะไรที่เล่นเยอะกว่าโซโล่แน่นอนนะครับผมก็จะไม่แนะนำคอร์ดยากอะไรนะครับ ผมจะแนะนำคอร์ดสี่คอร์ดก็แล้วกันวันนี้คอร์ด C คอร์ด A minor คอร์ด F แล้วก็คอร์ด G นะครับ ซึ่งเราคุ้นเคย แต่เราจะเล่นให้มันหน้าตาพิลึกพิลั่นนิดหนึ่งเพื่อเราจะได้ฝึก skill ของเรานะครับ โอเค คอร์ดแรกเป็นคอร์ด C major เซเว่น จับแบบนี้นะฮะ คือตอนนี้ผมมองไปที่จอนะ ซึ่งจะมีไฟซ่อนอยู่ข้างหลังนะฮะ แล้วก็กลับมามองตรงนี้จะมืดเลยนะ แสบตานะฮะ คอร์ด C ผมใช้เป็นแบบนี้นะฮะ อ่า ก็ไม่บอกจุดแล้วกันนะฮะ เพราะบอกมันจะช้า ดูเอาแล้วกันนะฮะ แล้วก็ฟังเสียงเอาแล้วนะฮะ อ่า นะครับ คอร์ด A minor นะครับ เป็น A minor เซเว่น อันนี้ C major เซเว่น นะครับ คอร์ด A minor เซเว่น นะครับ ก็เป็นแบบนี้ หน้าตาคล้ายๆกันนะฮะ ตำแหน่งของอ่าการวางนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วก้อยก็ค่อนข้างที่จะคล้ายๆกันเลยนะครับ ส่วนต่อไปคอร์ด F นะครับ ใช้เป็นแบบนี้นะฮะ ดูนิ้วแล้วก็ฟังเสียงเอาแล้วกันนะครับ เป็น F major เซเว่น เหมือนกัน แล้วก็คอร์ดที่สี่เป็น G dominant ไนน์ นะครับ เราเล่นแต่เซเว่นมามากแล้วเล่น nine บ้างแล้วกันนะนะครับก็เป็น progression ทั่วๆไปนะครับ one six four five นะครับ one ก็ C major seven six ก็หก A minor seven สี่ก็ F major seven แล้วก็ห้าก็แค่นี้ครับสี่คอร์ดแล้วเราก็เล่นผมข้ามคอร์ด F ไปนะฮะเอาใหม่อีกทีหนึ่ง ทริคของการจับคอร์ด C นะครับพยายามทำนิ้วให้มันเอียงไปทางนู้นนะครับ ไม่งั้นมันจะทรมานมากถ้าพยายามหันนิ้วมาทางนี้เรียบร้อยนะฮะชาวร็อกชาวร็อกจะหันนิ้วมาทางนี้ซะส่วนมากนะครับถ้าเป็นแนวคลาสสิกแต่จริงๆการทำนิ้วแบบขึ้นไปตรงๆเงี้ยหรือว่าหันออกไปทางทางตรงนู้นอ่ะค่อนข้างที่จะเป็นการวางนิ้วที่ดีนะถ้าเราหันนิ้วไปทางนู้นนิ้วก้อยเราจะสามารถมาไกลๆได้แต่ถ้าเราหันนิ้วชี้มาทางหาเรานิ้วก้อยมันจะไปไม่ได้เห็นไหมฮะนี่ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับพยายามหันนิ้วขึ้นตรงๆอย่างนี้นะครับอ่า C A minor F G แล้วก็เล่นกับ metronome นะฮะเดี๋ยวผมจะลองเล่นกับ metronome ดูนะฮะความเร็วที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับดีดลงทีเดียวพอนะฮะแล้วก็ลองดีดเป็นสองครั้งดูนะฮะ one two อ่า one two three four one two three four นะฮะรับรองว่าถ้าเล่นสี่คอร์ดนี้ได้นะครับอย่างคล่องๆนะฮะท่านจะเล่นคอร์ดอื่นๆได้ด้วยความรู้สึกที่มันง่ายขึ้นนะฮะเพราะว่าสี่คอร์ดนี้มีการจัดวางนิ้วที่ที่เราไม่ค่อยคุ้นเคยนะครับแล้วก็มีการกางนิ้วที่มากนะฮะ แล้วเราก็สามารถนำไปใช้งานจริงได้นะฮะ พอเราเจอคอร์ด C เราก็พยายามจับคอร์ดนี้นะฮะ อย่าไปจับแต่แบบ อันนี้เราจับเราคล่องแล้วนะฮะ เราต้องลองมาจับที่เราไม่คล่องนะฮะ พอเราคล่อง แล้วมันก็จะมันก็จะคล่องเหมือนเดิมครับ มันก็จะคล่องตลอดไป ก็เป็นการเพิ่ม skill ให้กับการเล่นของเรานะครับ อืม ประมาณแบบนี้นะครับ ส่วนตัวผมว่า เอ่อ คอร์ดนี้ยังยังไม่ยากเท่าไหร่ ยังมียากกว่านี้อีก แต่ว่าเดี๋ยวจะมาแนะนำให้ฟังในในคลิปต่อไปกันละกันนะครับ วันนี้ก็ฝากเอาไว้แค่ สี่ คอร์ดนี้นะฮะ C major seven A minor seven F major seven แล้วก็ G dominant nine นะครับ โอเค วันนี้ก็คงจะฝากเอาไว้เพียงเท่านี้สำหรับการฝึก skill นะครับ ฝึกกันเยอะๆนะครับ เล่นดนตรีให้มีความสุข เจอกันในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ jazz มวยวัด